สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Sri Jittra ยี่สิบสาม Love Tarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และก็ไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยในคลิป Random ซึ่งจะใช้ชื่อหัวข้อที่ว่า เขาจะกลับมาเพื่อทำให้คุณเชื่อใจอีกครั้งนะคะ การอ่านไพ่ของเราเป็นแบบ general reading นะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง สามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้ด้วยระหว่างคุณและเขานะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่แม่หมอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่แม่หมอลงค่ะสำหรับลูกดวงเก่าๆก็ขอบพระคุณมากเลยที่ยังติดตามกันอยู่อย่างเหนียวแน่นนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาหาแม่หมอได้นะคะ ไอ ดี ไลน์แม่หมอให้ไว้เรียบร้อยแล้วที่หน้าจอนะคะ แชทเข้ามาสอบถามกันได้เลยแม่หมอตอบเองทุกข้อความนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยว อุ๊ย ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากพลังงาน <coughs> ตัวตนของเขาอ่ะพลังงาน ก่อนที่จะไปที่ตัวตนของเขาเรามาดู ธาตุและราศีที่เกี่ยวข้องนะคะธาตุและราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณและเขา ธาตุและราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณและเขานะคะ <coughs> ไพ่เดทนะคะ ตัวคุณหรือตัวตัวคุณหรือว่าตัวเขาอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้นะคะ Devil นะคะอาจจะเป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกร Hermit นะคะชาวราศีกันลัคนากัน Temperance นะคะชาวราศีธนูลัคนาธนู Ace of Wands นะคะชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เอาละค่ะเก็บอันนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้อง นะคะ อาจตัวเลขที่อาจจะเกี่ยวข้อง ทั้งคุณและเขานะคะมี หมายเลขเก้า หมายเลขสี่ หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขเจ็ด หมายเลขห้า แล้วก็หมายเลขหนึ่งนะคะ นะคะวันที่เกี่ยวข้องนะ อาจจะเป็นวัน อาทิตย์นะคะจันทร์อังคาร พุธพฤหัส เสาร์นะคะวันที่เกี่ยวข้องนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มดู พลังงานไพ่นะคะซึ่งจะเริ่มจากตัวตนของเขาคนนั้นก่อนนะ ใบแรกเลยคือไพ่ Magician ใบที่สองเป็นไพ่ The World นะคะ ใบที่สามเป็นไพ่ Knight of Pentacles ใบที่สี่เป็นไพ่ Death ใบที่ห้าเป็น Five of Wands นะคะ คนคนนี้นะคะ บุคลิกลักษณะของเขาก่อนเลย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ไพ่ Magician เป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เก่งในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาเงินหาทอง การสร้างความมั่นคง การพูดการจานะคะ โดยเฉพาะการพูดจาเนี่ยเป็นคนที่มีศิลปะในการพูดมาก เพราะไพ่ Magician เป็นไพ่ดาวพุธนะคะ เป็นคนที่พูดจาเก่งนะ เหมือนกับคนที่เกิดวันพุธก็เป็นคนที่พูดจาดีมีเสน่ห์ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไพ่ Magician เนี่ยมันยังหมายถึงเขาเป็นคนที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารการเป็นคนกลางอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่ปรับตัวเก่งด้วยคนคนนี้นะคะ สามารถอยู่ได้ในทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาก็ตาม คนคนนี้เขาสามารถเอาชนะได้ด้วยปฏิภาณไหวพริบของเขา คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความสุขในตัวเอง เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เป็นคนที่นะอยากจะสร้างหลักสร้างฐาน สร้างฐานะนะคะ สร้างโลกของตัวเองขึ้นมาเขามีเป้าหมายของเขานะคะ คนคนนี้ แล้วเขาก็จะทำให้สำเร็จ เหมือนกับว่าตัวเขาเป็นคนที่มี passion ในการใช้ชีวิตด้วยนะ คนคนนี้นะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่เคยเลิกราตัดจบในความสัมพันธ์มาก่อน บางท่านบางคนอาจจะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ ไม่ไม่ไม่อยากใช้คำว่าพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรแบบนี้เลย แต่มันมันไม่รู้จะใช้คำไหนมาแทนนะนะคะนะ เป็นคนที่เคยอาจจะเคยแต่งงานแล้วก็ผิดหวังมาแบบนี้ก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่พร้อมไฟ พร้อมลุย พร้อมสู้ ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะได้อะไรนะคะ เขาจะเป็นคนที่เหมือนกับจะต้องทำให้ได้ มีเป้าหมายอะไรก็จะต้องทำสิ่งนั้นให้ได้นะคะ ณ เวลานี้สิ่งที่เขาอยากจะคิดกับคุณคือเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ คนคนนี้เนาะ ไพ่ Magician มันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ เขาอยากจะกลับมาทำอะไรใหม่ๆ อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ บางท่านบางคนเจอกันผ่านโลกโซเชียล เป็นเดทออนไลน์ รักออนไลน์ก็ได้นะ คนคนนี้เป็นคนหาเงินเก่งนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ถ้าจะบอกว่าเขาเป็นคนมีความมั่นคงไหม อ่า ก็มีความมั่นคงหรือเป็นคนที่ทำอะไรค่อยๆทำ ไม่ใช่คนใจร้อนวู่วามเท่าไหร่นะคะ เป็นคนค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะ คนคนนี้บางทีเขาอาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้ คนที่เคยตัดจบเลิกลากันไปนะ คนที่เคยเทเคยทิ้ง คนที่เคยมีปัญหากัน คนที่เคยเงียบหายไป แต่ต่อจากนี้ไปคนคนนี้นะคะ เขาจะพยายามกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเอามาเอาชนะใจของคุณให้ได้นะคะ นี่คือพลังงานของเขาทั้งหมดนะคะ มีไพ่ของ Five of Wands ด้วย เหมือนคนคนนี้เขาอาจจะเข้ามาเจอคุณในตอนที่คุณอาจจะมีคนอื่นๆด้วยในความสัมพันธ์เข้ามาจีบนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องนะคะเข้ามาไฟท์กับคนอื่น เข้ามาเอาชนะคนอื่นๆให้ได้ เอาชนะคู่แข่ง เอาชนะคู่ต่อสู้เขาประมาณนี้นะคะนะอืม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานไพ่ของคุณบ้างนะคะ พลังงานไพ่ของคุณเป็นอย่างไร ใบแรกเลยไพ่ High Priestess เขาเป็นคนมีเสน่ห์ก็จริง คุณก็เป็นคนมีเสน่ห์เหมือนกัน <laughs> คนมีเสน่ห์กับคนมีเสน่ห์มาเจอกันนะคะนะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ บางท่านบางคน เป็นคนที่มีความ expert ในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ หรือเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง บางท่านบางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ เป็น คนที่ทรงภูมิทรงความรู้นะคะ หรือต่อให้คุณไม่ได้มีอาชีพเป็นข้าราชการ เป็นครูบาอาจารย์ก็ตาม แต่คุณเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ใฝ่ใฝ่ที่จะเรียนรู้นะคะ เป็นคนที่ เหมือนกับมีวิชาติดตัว มีความรู้ติดตัวอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่อย่างที่บอกนะ เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ความรู้หรือบุคลิกภาพของคุณที่มีความรู้นี่แหละ ทำให้คุณเป็นคนที่นะคะ มีเสน่ห์ต่อผู้ที่พบเห็นนะคะ ต่อมาค่ะ ไพ่ชาริออต นอกจากจะเป็นคนที่มี ความมีความรู้มากๆ เป็นคนมีเสน่ห์มากๆ ก็ยังเป็นคนที่ คล้ายเขาอีกนั่นแหละ บุกสู้ลุย เป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงมากๆนะคะ ในตัวของคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เหมือนกับถ้าเป็น สมัยก่อนเนี่ยไพ่ชาริออตเขาเรียกไพ่ของนักรบนะคะ คุณเองคุณก็เป็นคนที่มี ความมุ่งมั่นความตั้งใจนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะทำอะไรคุณก็จะทำให้ได้เหมือนกัน นะคะ Nine of Swords <clears throat> Hermit Knight of Wands ตัวคุณเองนะคะ บางคนก็เป็นคน introvert นะ ไพ่ Hermit เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว บางท่านบางคนชอบใช้เวลาอยู่ที่บ้านอยู่ในห้อง ชอบศึกษาหาความรู้ นะคะนะ แต่ว่าอยู่ข้างนอกคุณก็เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะ ไม่ใช่ว่าคุณ introvert แล้วก็ไม่คุยกับใครไม่ใช่นะคะ คุณเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดี เป็นคนที่เข้ากับคนง่าย แต่บทเวลาที่คุณอยากอยู่คนเดียวคุณก็เก็บตัวเงียบๆนะคะ เหมือนอยู่ในถ้ำนั่งจำศีล บางท่านบางคนคุณชอบไปในเรื่องของ จิตวิญญาณโซอะไรแบบนี้ภายในนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นคนที่มีจิตวิทยาสูง หรือบางท่านบางคนอาจจะไปในทางศาสนาเลยก็ได้ บางท่านบางคนชอบสวดมนต์ไหว้พระชอบทำบุญนะคะ ไปในทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณนับถือเนาะนะคะ แล้วก็คุณยังเป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่าเหมือนผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะ ผ่านความเจ็บปวดมาก็เยอะเหมือนกัน นะคะ บางครั้งบางทีคุณอยากจะอยู่กับความเจ็บปวดของคุณคนเดียว บางท่านบางคนเสพติดความเจ็บปวดก็มีนะคะ อย่างบางคนอยู่ในห้องคนเดียวนะคะ เปิดเพลงเศร้าๆนะคะ ฮีเอ่อแล้วก็ ฮีลใจตัวเองอยู่กับความ เศร้าโศกเสียใจอะไรคนเดียวนะคะ คุณสามารถฮีลตัวเองได้คนเดียวเหมือนกัน นะคะ พลังงานของคุณในวันนี้ณเวลานี้ถามว่าคุณรอคอยเขาไหม รอคอย ถามว่าคุณเอางี้ดีกว่า ถามว่าคุณอยู่ได้ไหม คุณอยู่ได้ แต่ถ้าถามว่าคุณรักและคิดถึงเขาไหม คุณก็รักและคิดถึงเขา บางพลังงานคุณยังรอคอยให้เขากลับมาอยู่เลย ถึงแม้ว่าคุณจะเข้าใจทุกๆสิ่งทุกๆอย่างก็ตามแต่ แต่คุณก็ยังเจ็บปวดในเรื่องของเขานะคะ บางท่านบางคนนะคะ อีกไม่ช้าไม่นานเนี้ย เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วนะคะ บางท่านบางคนเขามาแล้วนะคะ คืนดีกันแล้วเนาะ ใครอยู่ในช่วงเวลาไหนสามารถที่จะแชร์ให้แม่หมอทราบด้วยได้นะคะ ว่าตอนนี้คุณเขากลับมาหรือยังนะคะนะ คุณเป็นยังไงอยู่บ้างนะคะนะ นี่คือพลังงานของคุณในเวลานี้เลย <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเรื่องราวของคุณและเขาที่ผ่านมาเป็นยังไงนะ เรื่องราวของคุณและเขาที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง เกิดอะไรขึ้นกับคุณและเขานะคะ Ten of Cup บางท่านบางคนเป็นครอบครัวกันแล้ว Two of Cup คุณเคยเป็นคู่รักที่เข้ากันได้ดี คุณเคยเป็นคู่รักที่เข้ากันได้มากๆนะคะ โลกนี้มีเพียงเราสองคน นะคะ คุณสองคนสร้างครอบครัวนะคะ บางคนสร้างฐานะมาด้วยกัน Page of Cup นะคะ คุณรักเขามากๆ เขาก็รักคุณมากๆเหมือนกัน King of Pentacle มีทั้งความรักความผูกพันนะคะ ด้วยกันทั้งสองฝ่าย นะคะ Six of Wands บางท่านบางคนอยู่ด้วยกันมานานจน จนมีอะไรร่วมกันเยอะแล้ว บางท่านบางคนมีธุรกิจร่วมกันด้วยนะคะ นะแต่งงานมั่นหมายนะคะอืม แต่ว่าความรักของคุณและเขามันมี มันมีวิบากกรรมทางความรัก มันเป็นสิ่งที่คุณสองคนจะต้องได้เจอนะคะนะ มันมีการหักหลังกันในความสัมพันธ์นี้ มันมีการแทงข้างหลัง นะคะ เขาอาจจะไปดึงคนอื่นๆเข้ามา คุณไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าความรักของคุณ นะคะ จะถูกหักหลังแบบนี้ คุณอยู่ด้วยกันมานาน คุณมีความสุขด้วยกัน มีลูกมีเต้ามีครอบครัวด้วยกันนะ บางพลังงานบางคนนะนะคะ ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมานอกใจคุณ จนวันนี้นะคะ ก้าวมาถึงบางท่านบางคนอยู่กันมาเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้ว เขาไม่เคยทำอะไรให้เลย อยู่ดีๆนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่า เขาหักหลังคุณเกิดขึ้นโดยที่คุณ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรมาก่อนเลยนะคะ judgment มันเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น มันเป็นวิบากกรรมทางความรักที่คุณจะต้องเจอ judgment กับสองดาบนะคะ มันอาจจะหมายความว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยทำอะไรให้กับเขา ทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจในเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แหละ แต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับมาย้อนกลับมาที่คุณ เขามาทำให้คุณเสียใจนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณและเขาจะต้องพบจะต้องเจอ นะคะ แล้วก็ทำให้คุณและเขาจะต้องเลิกรากันไปในที่สุด นี่คือวิบากกรรมทางความรักของคุณและเขาคือสิ่งที่คุณที่เขาคุณและเขาต้องเจอนะคะ แล้วค่อยได้กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะนะนี่คือเรื่องราวระหว่างคุณและเขาในอดีตที่ผ่านมาและสิ่งที่เขาได้ทำต่อคุณ สิ่งที่ได้เกิดขึ้นกับคุณมันมีความเจ็บช้ำมันเหมือนกับว่าคุณมีความสุขอยู่ดีๆ แล้วคุณก็ตกจากสวรรค์นะคะ มาเจอสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลย คุณไม่เคยคาดคิดเลยนะคะ ว่าคนคนนี้คนที่คุณไว้ใจที่สุด คนที่คุณรักที่สุด แล้วคนที่เขาเหมือนกับว่ารักคุณมากที่สุด คุณไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมาทำแบบนี้กับคุณ เขาจะมาหักหลังหรือว่ามาแทงข้างหลังคุณนะมันเป็นวิบากกรรมจริงๆนะคะ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและเขานะคุณมีความรู้สึกมึนงงไปหมดเลย ความผูกพันที่เราสร้างกันมาล่ะ มันอยู่ตรงไหนนะคะ สิ่งที่เราสร้างกันมาทั้งหมดครอบครัวของเราล่ะนะคะ มันทำไมถึงเกิดแบบนี้ขึ้นกับคุณนะคะนะ มันเป็นสิ่งที่คุณก็งุนงงสงสัยมากๆเหมือนกันนะคะอืมทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ ระหว่างคุณและเขานะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ระหว่างคุณและเขา <clears throat> Wheel of Fortune Four of Wands Three of Pentacles Ace of Wands Queen of Wands Six of Cups สิบดาบ Seven of Swords ก็คือเจ็ดดาบ <laughs> เดี๋ยวภาษาอังกฤษมั่งเดี๋ยวภาษาไทยมั่งต้องขอโทษด้วยค่ะ Eight of Pentacles หรือไพ่แปดเหรียญ Three of Wands นะคะไพ่สามเหรียญ <coughs> นะคะใน part นี้นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา บอกเลยว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาบางท่านบางคนถ้าเขายังไม่กลับมานะคะไพ่กำลังบอกคุณว่านะคะช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะการหมุนย้อนกลับมาของคนรักเก่านะคะ Wheel of Fortune แล้วก็ Six of Cups มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะในเร็วๆนี้บางท่านบางคนเกิดขึ้นแล้วบางท่านบางคนนะคะกำลังจะเกิดขึ้นช่วงเวลาอาจจะแตกต่างกันหน่อยนะคะแล้วแต่ท่านแล้วแต่บางพลังงานเลย คนคนนี้นะคะเขาจะย้อนกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาและคุณเป็นคู่กัน เขาและคุณมีพลังงานของ Four of Wands นะคะ Three of Pentacles มันต้องมีการกลับมานะคะของคู่รักในอดีตชาติก็ได้ คนรักเก่าก็ได้นะคะนะ Four of Wands Three of Pentacles มันจะมีการกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะใน situation นี้ใน part นี้ในสถานการณ์นี้ Ace of Wands มันเหมือนกับว่าเขาไปอยู่กับใครก็ตามนะคะแยกจากคุณไป เขาได้เรียนรู้แล้วว่ามันไม่มีใครเหมือนคุณจริงๆ สุดท้ายคุณก็ยังคือคำตอบของเขาคือคนที่ใช่นะคะ Queen of Wands คุณคือคนที่สง่างาม คุณคือคนที่ เขาอาจจะหลงผิดไปก็ตาม แต่ณวันนี้เขารู้แล้วรู้ถึงคุณค่าของคุณ รู้ซึ้งนะคะในตัวตนของคุณจริงๆว่าคุณดีมากแค่ไหน แล้วทรงคุณค่ามากแค่ไหน Six of Cups นะคะไม่ว่าเขาจะไปอยู่กับใครมานะคะไม่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเขาจะทำให้คุณเจ็บช้ำเสียใจมากแค่ไหนก็ตาม วันนี้คนคนนี้ได้สำนึกแล้ว Six of Cups นะคะเขากลับมาคิดถึงคุณอีกครั้งคือเอ่อคุณคือคนที่มีค่าแล้วก็มีความหมายนะคะเขารู้ว่าเขาทำให้คุณเจ็บแค่ไหน คุณเองก็เจ็บมากๆ Ten of Swords นะคะ คนคนนี้นะคะตัวเขาเองอาจจะไปเจอนะคะเรื่องราวที่ไม่ดีนะคะแล้วก็เจอเอ่อเจอการ เขาเรียกว่าเหมือนหักหลังนะคะเหมือนกับที่เขาทำกับคุณทำให้เขากลับมาสำนึกได้ก็ได้นะคะบางบางพลังงานนะคะ Seven of Swords นะคะเขารู้ได้เลยว่าสิ่งที่เขาเคยทำและเคยปฏิบัติต่อคุณ เคยทำให้คุณเจ็บ เคยทำให้คุณเสียใจนะคะวันนี้มันย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งทำร้ายเขา และทำให้เขาได้สำนึกทำให้เขาได้คิด วันนี้เขาต้องการกลับมาเพื่อที่จะขอเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะตัวคุณเองยังเจ็บ ตัวคุณเองยังเสียใจ ตัวคุณเองไม่ไว้ใจ แต่ถ้าถามว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม คุณยังรักเขาอยู่ เขาก็ยังเป็นคนเดียวในชีวิตของคุณ เขาก็ยังเป็นคนเดียวในใจของคุณเหมือนกันนะ Eight of Pentacles ต่อแต่นี้คุณและเขาจะได้กลับมาครองคู่กัน จะเป็นสิ่งที่มีค่าซึ่งกันและกันระหว่างคุณสองคนนะคะนะอืม <coughs> มันอาจจะมีความเจ็บปวดก็จริง แต่ว่าคุณสองคนเขาเรียกว่าไงดี ยังมีความรักในตัวซึ่งกันและกันอยู่ เขาก็สำนึกผิดเขาก็สำนึกผิด ตัวคุณเองก็ยังให้โอกาส เพราะฉะนั้นนะคะมันมีการกลับมาอย่างแน่นอนนะคะนะ <coughs> เรามาดูบทสรุปในความสัมพันธ์นี้ค่ะ The Empress คุณยังเป็นที่หนึ่งในใจเขา Page of Pentacles นะคะ คุณยังเป็นความสุขของเขา ยังเป็นความผูกพันของเขานะคะ Seven of Wands ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามแต่นะคะ ในท้ายที่สุด Ace of Swords คุณและเขาจะเอาชนะทุกๆปัญหาทุกๆอุปสรรคนะคะ ใบสุดท้ายเลย Ace of Cups นะคะ เป็นไพ่หนึ่งถ้วยไพ่แห่งความรัก ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ช่างในการกลับมาครั้งนี้ คุณและเขาจะฟันฝ่านะคะ ฟันฝ่าความไม่ไว้ใจ ฟันฝ่าความเจ็บปวดในอดีตนะคะ มาสู่ความไว้ใจ มาสู่ความสุขในปัจจุบัน Ace of Swords คุณจะเอาชนะนะคะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคทั้งหมดมาได้นะคะ เขาเองก็เหมือนกัน เขาจะต้องเอาชนะใจคุณให้ได้ กลับมาสร้างความเชื่อเชื่ออกเชื่อใจเชื่อมั่นให้กับคุณให้ได้ คุณเองก็ต้องก้าวก้าวข้ามผ่านความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ ความเขาเรียกว่า ความหวาดกลัวในหัวใจของคุณเองนะคะ เพราะว่าคุณเคยโดนทำร้ายมาก่อน เพราะฉะนั้นทั้งคุณและเขาต้องกลับมาเอาชนะอุปสรรคที่มันมีให้ได้ แล้วในท้ายที่สุด Ace of Cups คุณสองคนจะได้กลับมาครองคู่ครองคู่กันเช่นเดิมนะคะ เพราะว่าคุณสองคนยังคงมีความรักนะคะยังคงมีความห่วงใย ยังคงมีความรู้สึกที่ดีๆให้กัน เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันดีกว่านะคะไพ่ Romance Angel ไพ่จะแนะนำว่าอะไร Forgiving and Learning นะคะ Forgiving and Learning มันคือการไพ่พยายามจะบอกคุณว่านะคะปลดปล่อยเรื่องราวในอดีตนะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะให้อภัยนะคะ ถึงแม้ว่านะคะเขาจะเคยทำผิดก็ตาม แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณให้อภัยเขาเขาสำนึกจริงๆนะคะ มันจะมีโอกาสกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง มันจะมีโอกาสกลับมาครองคู่กันอีกครั้งหนึ่ง Keep an open mind นะ การเปิดใจยอมรับนะคะ การเปิดใจ การให้โอกาสนะคะ การยอมรับความแตกต่างระหว่างคุณและเขานะคะ ใบสุดท้ายเลยขึ้นคำว่า trust นะคะ เขาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้จะต้องมีความเชื่อใจ ความหนักแน่น จะต้องมีศรัทธาต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จะต้องมีศรัทธาต่อความรัก ศรัทธาต่อคนรักนะคะ นี่คือคำแนะนำจากไพ่ เพราะว่าหัวข้อของเรานะคะ บอกว่าเขากลับมาเพื่อทำให้คุณเชื่อใจอีกครั้ง เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าคนคนนี้เขาจะต้องทำทุกๆอย่าง เพื่อที่จะดึงคุณกลับคืนมาให้ได้ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นเพื่อที่จะทำให้เขากลับมาให้คุณกลับมาเชื่อมั่น กลับมา trust ในตัวเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือพลังงานที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการ์ดข้อความ การ์ดข้อความ สิบ ใบนะคะ จากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ ดูซิว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะ ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงความรักที่มีต่อเธอได้เลย ฉันร้องไห้เพราะคิดถึงเธอ ฉันไม่อาจรักใครเหมือนที่รักเธอ ตัวห่างไกลแต่ใจคิดถึง ไม่อยากให้เธอใกล้ใคร เหมือนเขาจะมีความหึงหวงคุณเลยนะคะ การกระทำบางอย่างตรงข้ามกับใจของฉัน อืม ฉันรักเธอมากกว่าที่เธอรู้ รอฉันได้ไหมคนดี มีการกลับมาแน่นอนนะคะในความสัมพันธ์นี้ ฉันแปลกใจที่ยังฝันถึงคุณบ่อยๆ หรือว่ามันคือสายสัมพันธ์ คุณและเขานะคะอาจจะต่างฝันถึงกันก็ได้เนาะ เธอยังเป็นคนที่ฉันเฝ้าฝันตลอดเวลา นี่คือการ์ดข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณ และนี่คือนะคะพลังงานไพ่ทั้งหมดที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันแม่หมอก็ขออวยพรให้คุณนะคะ ได้พบความรักที่ดีๆ พบคนดีๆนะคะ คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้คุณมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงแข็งแกร่ง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใด ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ